สวัสดีค่ะศิริวรรณศิริวรรณฟาร์มนะคะ มารายงานตัวนะคะเพื่อนๆคะมาแนะนำตัวนะคะ ว่าศิริวรรณฟาร์มนี่เป็นแม่ค้านะคะเพื่อนๆคะแต่ชีวิตก็จะโลดโผนหน่อยนะคะ ก็จะชอบท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะค่ะมาแนะนำตัวนะคะ ว่าชีวิตแต่ละวันศิริวรรณฟาร์มทำอะไรมั่งเนาะค่ะเพื่อนๆคะเช้ามาก็รีบเตรียมตัวออกไปซื้อของไปจับจ่ายชีวิตประจำวันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ อาจจะมีการไปซื้อของไปตลาด อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปซื้อของมาขาย แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านเราก็จะมาตั้งร้านแล้วก็จัดของเข้าที่นะคะเพื่อนๆคะศิริวรรณเป็นแม่ค้าเนาะก็จะยุ่งยากอยู่กับการ ขายของจัดของเช็คของอะไรประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะแต่ ศิริวรรณฟาร์ม ฟังชื่อนะคะเพื่อนๆคะศิริวรรณฟาร์มก็จะมีฟาร์มเล็กๆค่ะฟาร์มเล็กๆฟาร์มของเราก็จะมีฟาร์มแพะนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นฟาร์มแพะก็ไม่กี่ตัวค่ะประมาณ30-40ตัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีหมูป่าประมาณ20กว่าตัวนะคะเพื่อนๆคะเราก็เลยเอามาผสมผสานกันเป็นตั้งว่าเป็นฟาร์มเนาะค่ะ ควายก็ไม่เยอะนะคะก็มีควายด้วยค่ะควายก็3ตัวส่วนวัวก็ประมาณ13-14ตัวนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลยรวมๆกันเลยเรียกรวมๆกันเลยกลายเป็นศิริวรรณฟาร์มเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะก็มีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะแม่ค้าก็ใช่นะคะชีวิตก็คือเป็นแม่ค้าชีวิตหลักคือเป็นแม่ค้าส่วน เรื่องในฟาร์มก็คือจะเป็นของ เด็กน้อยนะคะก็คือลูกๆหลานๆเป็นคนดูแลเนาะค่ะตัวเองก็จะไม่ค่อยเท่าไรก็จะมีคุณยายที่เป็นกำลังหลักเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะที่จะเป็นคน ดูแลทุกอย่างแล้วก็จะมีคุณสาเป็นอะไรนะเป็นคน support เรื่องการหาอาหารอะไรประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะก็จะเป็นฟาร์มเล็กๆเดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาไปชมฟาร์มนะคะอันนี้ก็จะมารายงานตัวก่อนนะคะว่าศิริวรรณฟาร์มที่ไปที่มาเป็นยังไงเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ รายงานตัวพอเป็นสังเขปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะจะได้เนาะจะได้ทำความรู้จักจะได้รู้จักกันนะคะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ มารับชมเนาะค่ะในคลิปของศิริวรรณฟาร์มเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้จะเป็นการมาแนะนำตัวเฉยๆนะคะเพื่อนๆค่ะว่า ศิริวรรณฟาร์มที่มาที่ไปเป็นยังไงเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ศิริวรรณฟาร์มจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่นิ่งค่ะชอบสรรหานู่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ชีวิตหลักๆประจำวันก็คือเป็นแม่ค้าค่ะชีวิตเป็นแม่ค้าตื่นเช้ามาก็จะไปจ่ายตลาดแล้วก็จะมาจัดที่ร้านเนาะค่ะไปก็ตลาดใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ส่วนงานฟาร์มก็จะมีเด็กๆเป็นคนดูแลแล้วก็จะมีคุณแม่เป็นคนดูแลนะคะเพื่อนๆค่ะเช้ามาก็จะเอาอาหารให้น้องๆในฟาร์มของเรานะคะก็เลยเรียกเป็นฟาร์มเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะจะเรียกเป็นคอกมันก็จะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะก็เลยเรียกเป็นฟาร์มแล้วกันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะมันจะได้ไพเราะเพราะพริ้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะศิริวรรณฟาร์มค่ะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็มาให้กำลังใจกันนะคะศิริวรรณจะสัญญาว่าจะพยายามหาคลิปเยอะๆมาลงให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วันนี้ขอแนะนำตัวพอสังเขปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ